คือ Motown เนี่ยแต่ก่อนมันคือค่ายเพลงเหมือนแกรมมี่นี่แหละ คือ Motown เรคคอร์ด
อ๋อ อ่าฮะ
และในยุคนั้นเนี่ยเพลงของ Motown เนี่ยเขาออกมากันเยอะมาก จนมันจนมันมีคำบางคำที่เรียกติดปากว่า
ครับ
Motown sound จะมี sound Motown บ้างวิธีการเล่นแบบ
อืม
Motown บ้างกลองก็จะมีการตีแบบ
ครับ ตะตะตึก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 ตะ
ตะตึกตะตึกตะตะตึกตะแล้วก็
โอ
ลักษณะเพลงของเขาเนี่ยมันลง
้
riff อะไรมันจะจำง่าย
ครับ
อย่างอาทิเช่นนะสมมติอ่าเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวนะก่อนก่อนเล่นผมสรุปก่อนก็คือ Motown เนี่ยเขาไม่ได้เรียกเป็นแนวตอนนั้นก็คือมันเรียกติดมาจากอ่า
ทาว
เหมือนเหมือนอ่า
จากค่าย
ค่าย
ค่าย แล้วก็มี
ใช่ไหม
ใช่
ศิลปินยุคนั้นนะมันจะเป็น
อ๋อ
Motown Motown เรคคอร์ด
คือทีนี้อะไรออกมาที่สไตล์นั้นเขาจะเรียกเป็น Motown
หรือถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมจากตรงนี้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่สองสี่
ใช่
สองหกหกแล้วมาบอกเล่าเก้าสิบให้กับอ่าใช่เพราะผมจะได้รู้เพิ่มเติมด้วย
อ๋อเออเผื่อมาแชร์กันแชร์กัน เออเออเออดีครับดีอ่ะไหนยกตัวอย่างหน่อยดีกว่าถ้างั้น
ดีไหมฮะ อ่าอย่างถ้าเผื่อเอาจำง่ายๆเลยนะวง Temptation
อ่าฮะ
ชื่อเพลง My Girl
อ่า
น้องๆบางคนอาจจะไม่ทันอันนี้สักเท่าไหร่
ใช่แต่คุณพ่อคุณแม่น่าจะทันใช่ไหมครับ
น่าจะทันแต่ว่ามีอีกเพลงหนึ่งน่าจะใกล้เคียงน่าจะได้ยินกันบ้างแหละอย่างไมเคิลแจ็คสันนี่เขาอยู่ Motown นะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่
อ่า
คืออยู่ค่ายนี้มาก่อน
ใช่ครับเขาอยู่กับ Motown มาก่อนตั้งแต่แจ็คแจ็คสันไฟ
ตั้งแต่เพลง อ๋
อ่าเด็กตัว
ตั้งแต่เด็กๆเลย
อ
เล็กไอเด็กตัวดำหัวฟูอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นแหละ
พี่เรียกเดี๋ยวน้ำหลวงพูดผมเสียไปแล้วนะ
แต่เขาเก่งเออเขาเสียไปแล้วขอโทษครับอุ้ย
แล้วไปแล้วไปบอกเขาเด็กตัวดำแล้วตัวเองขาวจังเลย
แหม
ตัวเองขาว
พ่อเผือกขึ้นมาเถอะ
ขอโทษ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 ครับอันนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วก็ลูกเบสเขาลูกอะไรเนี่ยเขาก็ติดมา
จะติดหูเลย
เนี่ยฮะลูกเบสเขา
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เพลงเขาเล่นไงอ๋อ
มีท่าเต้นด้วยนะ
เอ้ยท่านี้ เฮ้ยพอแล้ว เออ
นี่แหละครับก็จะเป็นลักษณะ
เฮ้ย
มันจะเป็นลักษณะอะไรแบบนี้แหละ
เผื่อไม่เห็นภาพไงเลยต้องลงทุนนิดนึง
ครับ ซึ่งที่ผมรู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเวลาฝึกเบสสมัยก่อนผมก็จะฟังเพลงพวกนี้เยอะเพราะว่าลูกเบสหรือลายเบสเนี่ย
อ๋อ
มันชัด
มันจะสวยงามแล้ว
อ๋
อ่า
ก็มันจะสามารถเอามาแกะแล้วมาฝึกได้เยอะ
อ ก็คือถ้ามือเบสเนี่ยใครฉากฝึกเบสแนวนี้ก็เป็นแนวหนึ่งที่แนะนำให้ฝึก
เออใช่ soul funky Motown อะไรเงี้ยดี
ต้องมาเพราะว่าจะลูกเบสเขาจะชัดแล้วก็เพราะด้วยคือไม่ได้ชัดแบบเยอะยากอย่างเดียว
ใช่ ใช่ น่าไม่ได้ยาก
มันจะเป็นลูกจำว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ฮะ
นะฮะ
คือถ้า Motown มันจะมี sound เขาเรียก Motown sound แต่
อ่า
อ่า
ถ้าเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่ Motown เขาเรียก Motown สาว
ว้าย สาว Motown ไม่ใช่
เออ
เออผมก็งงนะโอเคทีนี้ชัดแล้วว่า Motown เป็นค่ายเพลงมาก่อนแล้วก็
ชัดแล้ว ใช่ครับ
เรียกจนติดกระทั่งเป็นแนวเพลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรายังมี
ใช่
Motown ที่เอา sound Motown เนี่ยมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าเป็นเอาลักษณะเพลงมาทำใหม่เป็นยุคใหม่นะครับผสมผสานกันนั่นคือเพลงของพี่บีนั่นเองกับเพลงที่มีชื่อว่าอันตราย
ลักษณะลักษณะเพลง ครับ
อันตราย
ครับ